สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขามาค่ะเรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะพี่ขา อันนี้เป็นภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดปะคะพี่ แป๊บหนึ่งรูปหล่อหลวงพ่อ อะไรสวัสดีผ่องสกุลหลวงพ่อจงอ๋อรูปหล่อหลวงพ่อจง อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะพี่นะคะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขารูปหล่อนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทกันเลยค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะเหรียญเก่าโบราณอย่างนี้ไม่ทราบที่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ อันนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่พระปิดตาไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขา อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญจอบหลวงพ่อเงินค่ะ ส่วนอันนี้เป็นอ่า <coughs> หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรว่าเอาแต่รู้ว่าเป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่ เขี้ยวแกะหรืองาแกะอันนี้ก็ไม่ทราบเลยค่ะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทพอค่ะราหูอมจันทร์นี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ขาเลื่อมอยู่ในกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่ขาปิดตาหลวงปู่เอี่ยมอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอค่ะปิดตาปู่เอี่ยมนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ อันนี้เป็นลูกสะกดไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ขาแต่มีรอยจานด้วยค่ะพี่ขานะคะลูกสะกดนี้มีรอยจานนะคะพี่แต่ไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเริ่มกระเช้าอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระพรหมหลวงปู่ดูนะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระพรหมหลวงปู่ดูอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาพระพรหมหลวงปู่ดูนี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ อันนี้ไม่ทราบที่รู้ว่าเป็นเนื้อไม่กระสิทธิ์แหวกอ่าเป็นแหวกมากค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะด้านหลังจะมีรอยจานด้วยนะคะพี่เนี่ยค่ะอันนี้เป็นพระเนื้อไม่กระสิทธิ์พิมพ์แหวกมากค่ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จเก่าๆค่ะพี่ขาสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทโทษนะคะพี่ <coughs> โทษค่ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาสมเด็จเก่าๆขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้ไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะสนใจยังไงก็โทรกันเข้ามาสอบถามกันได้นะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นสมเด็จเหมือนกันนะคะพี่ขาอันนี้ก็สมเด็จเก่าๆนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาสมเด็จองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นอาเหรียญพระพุทธนะคะพี่ขาเหรียญพระพุทธอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอค่ะเหรียญพระพุทธเริ่มกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะนะคะเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ อันนี้เป็นเหรียญ เขาบอกว่าของหลวงปู่อะไรนะ เหรียญตอกโค้ดอะไรนะคะ เม็ดงาอะไรเนี่ย รัฐบาลไทยหนึ่งบาทพศสองห้าศูนย์ห้า รัฐบาลไทยค่ะพี่เนี่ยค่ะ อ่าอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่อันนี้ของลูกชายฝากขายค่ะพี่หนูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะคะพี่ อ่าลูกชายฝากขายนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกห้าสิบบาทนะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนค่ะพี่เหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ขาปู่เอี่ยมวัดหนังอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้ค่ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญ เหรียญ หลวงพ่ออะไรอะ หลวงพ่อป่านเหรียญหลวงพ่อป่านค่ะพี่ขาหลวงพ่อป่านนี่ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อป่านอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระพิฆเป็นพระพิฆเนศนะคะพี่ขานะคะเป็นพระพิฆเนศอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะพระพิฆเนศอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเดิมนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะพี่พระปิดตายันยุ่งพิมพ์ใหญ่อันนี้ขอไว้ที่ หกร้อยบาทพอค่ะปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาด้านหลังจะมีเหรียญตอกเลขสามอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังจะมีเหรียญตอกเลขสามอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขาอันนี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นชานชานอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่ขาสมเด็จปกโพด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีด้านหน้าจะเป็นสมเด็จปกโพอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเริ่มพลาสติกอย่างนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ อันนี้เป็นลูกสะกดไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขาไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่อันนี้จะมีหุ้มแบบอ่าถักลวดค่ะพี่ถักลวดนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาลูกสะกดไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานะคะส่วนอันนี้เป็นพระหน้าปกจตุรพิษนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาพระหน้าปกจตุรพิษอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาว่าเหรียญที่ไหนอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะพี่ด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขาใช่เหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อกระไหลทองอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อกระไหลทองขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นอ่า พระกิ่งแหลมฟ้าผ่าไหมคะพี่นะคะเป็นพระกิ่งแหลมฟ้าผ่านะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขากิ่งแหลมฟ้าผ่าอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จค่ะพี่ขาเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะพี่ขาเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขนมเปี๊ยะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์ค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทกันเลยค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาสนใจยังไงโทรกันเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ขาหรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่ขาทางร้านมีระบบเก็บปลายทางด้วยนะคะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาฝากขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ช่วยกันอุดหนุนหนูนะคะสวัสดีค่ะ